นานมากแล้วนะครับ บริมาห้องเพลงกันนี่โดนแล้วแต่ว่ามาสื่อของดูอยู่ครับ JJMALL นะ ก้อนขี้ฟ้าคือเพลงจากเต๋าภูศิลป์นะครับ ทักทายฝั่งนี้ด้วยนะ สุดยอดมาก ขอบคุณครับ ถอดแหวนได้เลย คน หักกูละคนเลยบ่อยากเสียใจ เมื่อเจ้าของดี อะไรนะครับ โอ้ ไม่มีอีกวงนะฮะ ที่ยังบ่กล้าปาก ที่ยังบ่อยากเว้า ย้อนว่าเธอไม่เข้าเป็นฟ้าเป็นฝันใน ใจทักทายด้านหลังด้วยนะครับ เลยขอเป็นอีหยังก็ได้ ให้ได้อยู่ใกล้ๆสายตาสิขอเป็นแค่ก้อนขี้ฟ้าที่เจียมหัวใจ สิฮักเจ้าน้อยๆให้เจ็บน้อยๆคือทอดค่อยๆบ่ซ้ำโอ้ยรำคาญเข้าใจสถานการณ์ ว่าเฮาควรอยู่มองใด แต่ที่ยังทาย้อนบ่มีบ้าน จนบ่มีทางในตัวแน่ใจ บ่แนมเบิ่งหักอยู่บ่ไกลบ่ให้กวนใจนา พอใจแล้วในสิ่งที่บ่มี จะอยู่ตรงนี้คอยกระแจกหัวใจ ออกจากของไว้สู่เขาบ่ได้ห่วงใย ห่างห่าง สิมี กี่ฟ้าใด สิใหญ่ ก็ฟ้ากว้าง ได้เป็นหมู่ก็ยังดีกว่าบ่เป็นหยัง เลย ได้เป็นเพื่อนก็ยังดีกว่าไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ก้อนขี้ฟ้าอีกหนึ่งผลงานเพลงครับ สำหรับคนแอบรัก แอบรักแอบคิดถึง ขอบคุณนะครับรอยยิ้มกำลังใจที่มอบให้กันนะครับในวันดีๆแบบนี้ด้วย ทักทายฝั่งทางนู้นด้วยนะ เลยขอเป็นอีหยังก็ได้ ให้ได้อยู่ใกล้ๆสายตาสิขอเป็นแค่ก้อนขี้ฟ้าที่เจียมหัวใจ สิฮักเจ้าน้อยๆให้เจ็บน้อยๆคือทอดค่อยๆบ่ซ้ำโอ้ยรำคาญเข้าใจสถานการณ์ บ่หาว่าควรอยู่มองใดแต่ที่ยังทาย้อนว่ามีบาง ถึงบ่มีทางที่ดูแล ใจ บ่แนมเบิ่งหักอยู่บ่ไกลบ่ให้กวนใจนะ สิฮักเจ้านี่น้อยให้เจ็บน้อยๆคือทอดค่อยๆให้เราการเข้าใจ ว่าไง แต่ที่ยังทาย้อนว่ามีบาง ถึงบ่มีทางที่ดูแล ใจ ก็แนมเบิ่งหักอยู่บ่ไกลบ่ให้กวนใจนะ ขอมองดูรักอยู่ไม่ไกลนะครับไม่ให้กวนใจเธอ จะขอเป็นแค่ คนที่แอบรักเธอข้างเดียวเท่านี้ ก็ดีใจแล้วนะครับ ก้อนขี้ฟ้าครับ ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ ขอบคุณเสียงกรี๊ดด้วยนะครับจากด้านหน้าเวทีนะครับ ด้วยนะครับเป็นไงบ้างครับสนุกหรือเปล่าเนาะ สนุกไหมครับ โอ้ นี่ไงผู้ปกครองมาแล้ว น้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรขออนุญาตสอบถามได้ไหมฮะ น้องชื่อ น้องอัญญากับน้องเนยใช่ไหมครับอัญญากับน้องเนย เรียนที่โรงเรียนไหนนะครับเนี่ย วัดไผ่ตันนะครับอันนี้ผู้ปกครองใช่ไหมครับคุณอ่ะ อยู่ข้างบนเหรอ อากง อากงแม่หนูอยู่ร้านไหนครับเนี่ย เสื้อขาวแน่เลยแน่ไง สำเนาถูกต้องซะด้วยสิ อะไรนะ แม่หนูเขิน แล้วหนูไปเอาท่าเต้นมาจากไหนลูก แม่ไม่สอนแอบดูแม่เต้น สุดยอดมากครับมีลูกที่น่ารักมากๆเลยนะครับผมสุดยอดมากๆทั้งน้องอัญญาและก็น้องเนยด้วยนะครับเอาปรบมือให้สองสาวหน่อยแล้ว สีสันนะครับสีสันของวันดีๆแบบนี้นะครับของดี8ริ้วนะครับผมจากเต๋าภูศิลป์กันละกันช่วงนี้ขออนุญาตโอเคเพลงช้าพักเหนื่อยนะครับสักหนึ่งเพลงกันละกันนะครับพาไปเที่ยวยโสธรครับนางไอของอาย นะครับในงาน8ริ้วกู๊ดแฟร์นะครับช้อปปิ้งกินเพลินนะครับขอบคุณสำนักงานพาณิชย์จังหวัดฉะเชิงเทราด้วยกันละกันเด้อ เพลงช้าก็สามารถเต้นได้นะครับ เต้นเป็นเพื่อนลุงเต๋าหน่อยนะ ลุงแล้วนะ คือทอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้างามปานว่านางไอ อายก็ได้ชายาพา แดง ให้บ้านว่าหมอสมเป็นสิ่งสองตนอ่อนเชียให้แต่งเพิ่นอยากเห็นเราเอาแพงเริ่มอยู่เบิ่งแยงกันตอดฟังฟังกำลังหันไปไหนเร็ว แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลาเอาสิ เฮ็ดให้ฮักห่างตา โชคชะตา พัดพาจากกัน ข่าวว่าน้องนางไอมีคนป้อนไข่ได้ข่าวผ่านจนมีโลกมีเต้านำกัน อายนั้นจำต้องเทใจ เมื่อบนบังไฟอายยังจำได้อยู่ริมหนองอานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเอาย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญาสิบ่ให้ลงคือน้องหานใหญ่ อีกจักสาดผาแดงนางไอ สิหักกันไป บ่ไหวสายแน่ คือหอดคือเก่าแม่หักสองเอาสิโอ้ยเก็บกระเป๋าเลยนะ ใจอ้ายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้น บ่ได้เป็นแฟน อายสิจุดบังไฟและฝากคำไปบอกพญาแทนบักผาแดงยังมันยังแก่นรอต่อสายแนนนางไอของ เอามาฝากลุงเต๋าไว้ก็ได้นะครับ ตำนานรักผาแดงนางไอ่นะครับ หนึ่งผลงานเพลงจากใจถึงใจครับ มอบให้ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านในวันดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ เมื่อบนบังไฟอายังจำได้อยู่ริมหนองอานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้น ขอย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลงคือน้องหานใหญ่ อีกจักสาผาแดงนางไอ เสียกันไป บ่ไหวสาย คือหอดคือเก่าแม่หักสองเอาสิสุดทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็นแฟน อายสิจุดบังไฟ และฝากคำไปบอกพญาแทนบักว่าแดงยังมันยังแก่นรอต่อสายแนนนางอายของอาย ศาสตร์นี้นะผู้ห่วงใจ สิหาศาสตร์ใหม่ นางไอ ของอาย นางไอ่เริ่มลำซิ่งแล้ว เริ่มลำซิ่งแล้ว ขอบคุณครับนางไอ่ของอ้าย ขอบคุณสองสาวด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณครับโอ้โหเพลงจบแล้ว